าติอะไร อ๋อไหนชิมดูสิคะ เป็นยังไง อร่อยไหม
เหมือนมาร์ชเมลโล่ทั่วไปเลยค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฟอร์จะมารีวิวอะไรคะ
รีวิวเยลลี่ค่ะแล้วก็
เยลลี่อะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างเอ่ย
เยลลี่โพนี่ค่ะ
เยลลี่โพนี่ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย ว้าว น่ารักจังเลย แล้วก็อีกอันนึงอะไรคะ
แล้วก็มาร์ชเมลโล่แพนด้าค่ะ
มาร์ชเมลโล่แพนด้า ไปซื้อได้ที่ไหนเอ่ย ซื้อมาจากที่ไหน
ที่
เซเว่น
เซเว่น
ไหนแกะดูข้างในซิว่ามันจะมีอะไรบ้าง ข้างในเป็นรูปอะไรบ้าง
เอาโพนี่ก่อน เอาโพนี่ก่อนนะคะ
เอาโพนี่ก่อน ไหนข้างในเป็นอะไรบ้าง
เปิดไม่ได้เลยค่ะ
ฮะ
เปิดไม่ได้ค่ะ
เปิดไม่ได้เอาตัดใหม่
นี้
ค่ะ ไหนข้างในมีอะไรบ้าง ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ
เป็นเยลลี่เป็นสี
เยลลี่เยลลี่ค่ะสีอะไรคะ
เยลลี่ สีแดงค่ะ
สีแดงค่ะ เป็นรูปตัวอะไรอันนั้นอ่ะ
มีหลายสี
เป็นรูปตัวอะไร
เป็น
เป็นรูปตัวอะไรคะ โพนี่เปล่า ไหนลองชิมให้เพื่อนๆดูซิเป็นรสชาติอะไร เป็นยังไงคะ อร่อยป่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ มันเป็นยังไงเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
หนุบหนุบเหนียวเหนียว
หนึบหนึบเหนียวเหนียวค่ะ
มีรสนี้ด้วยค่ะ มี
มีรสอะไรบ้างเอ่ย ในซองมีรสอะไรบ้างเอ่ย มีสีเขียวด้วยไหน
อันนี้
สีเขียวรสอะไร
สีเขียวรสอะไรก็ไม่รู้ค่ะยังไม่ทันจะชิมตัวนี้ค่ะ
ไหนลองชิมดูสิ อ๋อ เป็นตัวสีม่วงใช่ไหมคะ
เป็นยูนิคอร์นค่ะ
เป็นยูนิคอร์นอ่ะลองชิมรสสีม่วงซิเป็นรสอะไร ค่อยๆเคี้ยว อันนี้เป็นรสอะไรคะ เป็นยังไง ไหนดูหน้าหน่อยเป็นยังไง รสชาติ
เหมือนแอปเปิลเลยค่ะ
อ๋อ เป็นแอปเปิล แล้วข้างในมีรสอะไรอีก หมดแล้วยัง มีกี่รส มีทั้งหมดกี่รสเอ่ย
มีสอนรถค่ะ
มีสองรสเหรอ แต่ว่าในซองเขาบอกว่ามีสีม่วงด้วยใช่ไหมรสองุ่น แต่ว่าเฟอร์ได้แค่สองรสใช่ไหมคะ อ่ะไม่เป็นไร
นี่ค่ะ
โอเค อีกซองคือ มัชอะไรคะ
มาร์ชเมลโล
มัชเมล่โล่แพนด้า ไหนลองตัดชิมรสชาติดูสิ
มาร์ชเมลโล่แพนด้าก็จะแกะง่ายนิดนึง
ไหนดูสิ มันหอมไหมคะ หอมไหม หอมไหมเอ่ย
อุ้ยติดกันเลย หอมมากเลยค่ะ
ไหนไหนดูหน่อยไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย อู้
เป็น baby เป็น baby แพนด้า
อ๋อ ไหนชิมดูสิคะ เป็นยังไง ไหมอร่อย
เหมือนมาร์ชเมลโล่ทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อ โอเค แต่มันน่ารักเนาะ ไหนดูใกล้ๆหน่อยไหนโชว์โชว์หน่อย โชว์ใกล้ๆหน่อย อ๋อ
เป็น baby
ไหนดูสิอุ้ยน่ารักจังเลย โอเค
นุ่มมากเลยค่ะ
ค่ะ อือหือ เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมไหม
สำหรับคลิปนี้น้องเฟอร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องเฟอร์คิดด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องเฟอร์คิดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย